Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me ครูสตัง In this video you are going to learn Thai from this news. หมาขับมอเตอร์ไซค์หมาขับมอเตอร์ไซค์หมา means dog ขับ means drives มอเตอร์ไซค์ means a motorbike มีวิดีโอบนอินเทอร์เน็ต มีวิดีโอ means there is a video บนอินเทอร์เน็ต means on the internet คนถ่ายวิดีโอในประเทศอินโดนีเซีย คนถ่ายวิดีโอ means a person films it ในประเทศอินโดนีเซีย means in Indonesia วิดีโอดังกล่าวได้รับความนิยมอย่างมาก วิดีโอดังกล่าว means the video ได้รับความนิยม means becomes popular อย่างมาก means very มันแสดงให้เห็นผู้ชายและหมาตัวหนึ่ง มันแสดงให้เห็น means it shows ผู้ชาย means a man และหมาตัวหนึ่ง means and a dog พวกเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ พวกเขากำลังขี่ means they are riding มอเตอร์ไซค์ means on a motorbike หมาเป็นคนขับ หมา means the dog เป็นคนขับ means is the driver ชายคนนั้นบอกว่า ชายคนนั้น means the man บอกว่า means says that เป็นเรื่องปกติในอินโดนีเซีย เป็นเรื่องปกติ means that is normal ในอินโดนีเซีย means in Indonesia. Let's read the news together. มีวิดีโอบนอินเทอร์เน็ต คนถ่ายวิดีโอในประเทศอินโดนีเซีย มีวิดีโอบนอินเทอร์เน็ต คนถ่ายวิดีโอในประเทศอินโดนีเซีย วิดีโอดังกล่าวได้รับความนิยมอย่างมาก มันแสดงให้เห็นผู้ชายและหมาตัวหนึ่ง วิดีโอดังกล่าวได้รับความนิยมอย่างมาก มันแสดงให้เห็นผู้ชายและหมาตัวหนึ่ง พวกเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ หมาเป็นคนขับ พวกเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ หมาเป็นคนขับ ชายคนนั้นบอกว่า เป็นเรื่องปกติในอินโดนีเซีย ชายคนนั้นบอกว่าเป็นเรื่องปกติใน indonesia This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news from Sunday to Friday, so you can learning Thai from news with me five days a week. Thank you for watching me and learning Thai with me, and see you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.